สบายดี
ครับ
มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับน้องนุชดาว สาวเมืองคง สาวสาละวันคนเก่าคนเดิมพี่น้องมื้อนี้ก็มีแขกรับเชิญชื่ออีหยังเนาะ
ชื่อออสการ์ครับ
ชื่อจริงชื่ออีหยัง
ชื่อณัฐากรครับ
โอ้โห มื้อนี้พี่นุชก็รู้สึกดีใจหลายเนาะที่มีแขกรับเชิญอันที่มีเกิบโอ้ยอันที่มีเกียรติมาออกช่องน้องนุชดาวสาวเมืองคงนะท่านผู้ชมคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเด้อสิได้บ่พลาดทุกคลิปยินบ่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ มื้อนี้กะสิมาสัมภาษณ์น้องออสการ์เนาะก็เป็นน้องที่นุชดาวดูแลกับต่อยนี่แหละก็เป็นเด็กไทยคนหนึ่งที่เราอยากจะมาสัมภาษณ์แต่วันนี้ขออนุญาตพูดภาษาลาวให้ออสการ์พูดภาษาไทยเราจะมาฝึกกันนะคะว่าออสการ์จะเข้าใจที่พี่นุชพูดหรือเปล่านะคะอ่ะสบายดี
สวัสดีครับ
มื้อนี้รู้สึกจั่งใดที่มาออกช่องนุชดาเอื้อยเอื้อยนุชดาว
ก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยอะ
เป็นหยังคือตื่นเต้น
เพราะว่า พี่นุชบอกว่า
<laughs> บอกว่าอิหยัง
ถ้าทำได้ดีขึ้นอยู่กับ เค เอฟ ซี
ไม่ใช่บ่แม่นเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับคลิปนี้งั้นเจ้าเฮ็ดได้เจ้าสิได้หยังเจ้าสิได้
เคเอฟ ซี
<laughs> จะกินบ่
จี
อ่ามื้อนี้เอื้อยนุชก็สิถามออสการ์ว่าตั้งแต่มาตั้งแต่เอื้อยนุชมาอยู่กับออสการ์นี่ออสการ์รู้สึกจั่งใด
รู้สึกแบบว่าดีครับ เพราะพี่นุชไม่ดุ
อ่าฮะ ไม่ดุแล้วก็จั่งใดอีก
แล้วก็ใจดี
อืม
ในบางเรื่อง
อ้าวแล้วแล้วเรื่องอื่นด้วยจ้ะ
ก็เพราะว่าเวลาที่พี่นุชทำอะไรไม่ไหวพี่นุชอาจจะเอิม
อาจจะอะไร อาจจะอีหยัง
พวก
เฮ้ยพี่นุชไม่เคยตีมีแต่พี่นุชแบบอืมเด็กก็อืมอย่างนี้ใช่ไหมเมจเซียนบอเมจเซียนบอ
ใช
แส่ดงว่าออสการ์ไม่ธรรมดานะผู้ชมขนาดนุชดาวพูดภาษาลาวเขายังรู้เรื่อง ออสการ์คือเข้าใจภาษาลาว
ออสการ์เข้าใจภาษาลาว
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าพี่นุช พี่แพรและพี่ต้อย
อือฮึ
ส่วนใหญ่จะพูดภาษาลาวกัน หรือภาษาอีสานเพื่อก็เลยเข้าใจได้
อือฮึ อืม ทีนี้ออสการ์มีความรู้สึกจั่งใดที่มีพี่เลี้ยงลาว
รู้สึก ดีเพราะว่าจะได้เรียนรู้ภาษาที่อยู่ตามประเทศใกล้
โอ้โหเก่งหลายเนาะแล้วแล้วออสการ์สมมุติว่ามีพี่เลี้ยงลาวมาเลี้ยงออสการ์แต่ว่าเขานิสัยบ่ดีออสการ์สิเฮ็ดจั่งใดสิสิครอบแม่บ่สิครอบหม่าม้าบ่
ๆ จะบอกหม่าม้าว่าเขานิสัยไม่ค่อยดี มักจะตีไร้ สาระไร้เหตุผล
อืมออสการ์ก็จะครอบแม่เลยแม่นบ่
ใช่
อ่าฮะถ้าหากว่าเขาเฮ็ดงานดีออสการ์สิบอกหม่าม้าขึ้นเงินเดือนให้บ่
เอ่อ ไม่รู้อะ
อ้าว คันเขาเฮ็ดงานดีคือบ่ให้แม่ขึ้นเงินเดือนให้
อ๋อ ก็ได้ก็ได้ก็ คือเริ่มไม่ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยตั้งแต่เกิดมา
อืม อืม แล้วสมมุติว่า สมมุติว่าพี่น้องของออสการ์มีพี่เลี้ยงเป็นคนลาว แต่หากว่าเขานิสัยบ่ดี ออสการ์สิเฮ็ดจั่งใด
บอกให้เขาไปบอกแม่ว่าให้เปลี่ยนที่
อืม
พี่เลี้ยง
อืม บอกให้เปลี่ยนพี่เลี้ยงเลยเนาะ
อืม
อือฮึ
แล้วก็ให้เงินไปสามร้อยบาท
อืม อู้ คือให้ คือให้สามร้อยบาท เป็นหยังจั่งให้
ก็ให้สามร้อยบาทแล้วก็ปล่อยเขาไป
ปล่อยเขาไปเฮ็ดงานหม้องอื่นซี้บ่
ใช่ เพราะว่าเขาทำดีได้ประมาณนี้
อืม ก็คือให้เขาไปเปลี่ยนงาน ให้ไปเขาไปเฮ็ดงานบ่อนที่เขาถนัดเว้าง่ายซะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแขกรับเชิญนั่งดีๆเนาะ จักหน่อยตั่งสิหักเด้อ มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปแลก เค เอฟ ซี เนาะ
ใช่ค่ะ
มื้อนี้เอื้อยนุชก็อยากรู้ถามว่าเอื้อยนุชนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่
แซ่บหลายหลายหลาย
แซ่บหลายๆบ่ มักเมนูหยังที่สุดที่พี่เลี้ยงลาวคนนี้เฮ็ดให้กิน
มันปู
<laughs> มันปูเขาบ่ได้เฮ็ดหยัง ข้อยมีแต่แกะฝาให้เจ้า ข้อยบ่ได้เคยเฮ็ดอิหยังเลย
อ๋อ
<laughs> มักเมนูหยังที่เอื้อยนุชเฮ็ดให้กินล่ะ
ไข่คน
บ่มัก
ไข่คนครับ
คือบ่กินไข่ไก่ คือไข่คนมีไข่ซะบ่
อะไรก็ไข่ที่มันเอาไปคนคนคนแบบนี้รู้จักไหม
อ๋อ ก็คือเมนูที่มักกินพี่เลี้ยงลาวเฮ็ดให้ก็คือเมนูไข่
คน
โอ้ แล้วก็มีเมนูหยังอีก
เมนู
นั่งดีๆ
หมูก้อน
หมูก้อนนี่แซ่บแรงบ่
แซ่บอีหล
มันเป็นรสชาติจั่งใดจั่งว่ามักแรงขนาด
ี รสชาติแบบเค็มเค็มหวานหวานจืดๆ แล้วก็เผ็ดเผ็ดเผ็ดหน่อยเผ็ดพริกไทย
อืม อ้าว ก็คือมี มีสองเมนูนี่บ่ที่มัก ที่ว่ามักในที่เอื้อยนุชเฮ็ดให้กินนี่
อืม เอ่อรักคิดอยู่ว่ามีเมนูอื่นอีกไหม
อืม ติ๊กตก ติ๊กตกสิ
สมัยก่อนน่ะอาก้าชอบกิน
อือฮึ
เอ่อปลากระพงนึ่งมะนาว
อ่า บัดสมัยนี้เดะซะ
ไม่ไม่ค่อยจะชอบแล้ว
<laughs>
ถ้าอยากได้สูตรอะมากมากกว่า
แล้ว แล้วสมัยนี้ชอบอิหยังซะ
ก็ชอบไปสองอย่างอย่างที่บอก
โอ้ย เมนูเยอะแยะ เมนูอย่างอื่นที่เฮ็ดให้กินบักหลายหลาย
อย่างอื่นเนาะ
เออ ที่เฮ็ดให้กินหั้นนะ
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้ แล้วก็ไข่หยังอีก เม เมนูไข่หั้นน่ะ
เมนูไข่ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นแล้วไข่หยังอีก
ไข่เจียว
ไข่เจียว
เออ
<laughs> เมนูหยังเว้ามาโลด
ไข่พี่นุช
พี่นุชไม่มีไข่ ข้อยบ่มีไข่เด้อ เจ้าสิเว้ามั่วเด้อ ข้อยเป็นผู้หญิงเด้อ ข้อยบ่แม่นผู้ชายเด้อ
อะไรก็มันมีก็พี่นุชมีไข่อยู่ในร่างกายที่ตัวอสุจิมันจะเข้าไปไง้
โอ อันนั้นมันไข่คนแล้วนะลูก ไข่คนที่จะเป็นน้องเบบีเลยนะ
ใช่
ทีนี้พี่นุชจะถามออสการ์ว่า ออสการ์รู้สึกดีใจบ่ที่เอื้อยนุชมาอยู่นำออสการ์
ดูบอดี้ดีใจมากเลย
อยากให้อยู่นำโดนโดนบ่
แม่อยากจะอยู่จนกว่าจะถึงแม่อยากให้พี่นุชอยู่จนกว่าจะถึงวัยที่ไม่ต้องการพี่เลี้ยงแล้ว
ถึงกี่ จักขวบ จักปี
ประมาณสัก สิบสามปี
สิบสามปี สิบสามปีสิมีผู้สาวเลยบ่
ยัง
คือบ่มีผู้สาวไปไหวหยัง
เหลืออีกประมาณเก้าเอิ่มหกปีอ๋อไม่ใช่สิ
เหลืออีกจักปี
สิบหกปี
วู้สมมุติว่าถ้าออสการ์ใหญ่ขึ้นมาแล้วออสการ์ไปมีแฟนแล้วก็มีลูกออสการ์สิให้พี่นุชไปเลี้ยงลูกออสการ์บ่
ถ้าจำพี่นุชได้ก็จะให้แต่ว่า ตอนนั้นพี่นุชคงจะแก่ตายไปแล้ว
ย้ายพี่นุชอยู่ยงคงกระพัน บ่สมมุติว่าสมมุติว่าคันคันออสการ์มีแฟนอายุสักยี่สิบห้าเนาะพี่นุชก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบ สี่สิบห้า
ฮะ
พี่นุชก็น่าจะ ออสการ์ให้เอื้อยนุชเลี้ยงลูกให้บ่ <laughs> โอเคบ่จังซี่ได้บ่ไปเฮ็ดงานนำได้บ่
โอเคโอเคไม่งั้นพี่นุชก็ต้องเอาความจำดีๆที่มาร์กไว้ในโทรศัพท์มาให้ก็ดู
อืมแล้วแล้วออสการ์คิดว่าคันมีลูกออสการ์อยากได้พี่เลี้ยงลาวไปเลี้ยงลูกออสการ์บ่สมมุติถ้ามื้อหนึ่งออสการ์มีลูกจั่งซี้นะ
ยากแต่ว่าต้องเป็นพี่นุชคนเดียวไม่มีคนอื่น
อืมน่าฮักหลาย อื
หรือว่าพี่แพรเพราะว่าถ้าลูกเขาดื้อสมมติว่าถ้าลูกดื้อลูกดื้อแบบเหมือนอัมเมอร์พี่แพรเขาจะสามารถดุได้ตีได้เพราะพี่แพรเขาไม่เกรงกลัวคนอื่น
ม อ่าๆๆ โอ้โฮ โอ้โฮสุดยอดไปเลย ต้องบอกไงก็คือเฮาก็อยากได้คนที่เก่งไปเลี้ยงลูกเฮาแม่นบ่ล่ะ
ใช่
โอ้เพราะว่าออสการ์อยากให้ลูกออสการ์นี่บ่ดื้อแม่นบ่
ไม่ดื้อถูกต้อง
โอ้ แล้วลูกออสการ์ดื้อคืออาเมอร์นี่ได้บ่ ได้บ่
อัมอัมเมอร์ดื้อแต่ว่าพี่แพรออกไปแล้วก็น่าเสียดายมากเพราะว่าไม่มีใคร ดุเท่าพี่แพร
อืม
เลยถ้าไม่ใช่หมาม้า
อืมมันก็เกษตรให้น้องนี่ดื้อแม่นบ่เพราะบ่มีผู้ร้ายแม่นบ่ลูก
นี่จะดุน้อยกว่า ใช่ ใช่งั้นพี่นุชจะต้องดุน้อง
อืม ให้พี่นุชดุบ่
ดุ
ตีได้บ่
ตีเลย
ตีแรงได้บ่
ได้ถ้าน้องเขาทำมาเยอะมากแล้ว
ออสการ์พี่นุชถามแหน่มื้อนั้นมื้อวานนี้เนาะอาเมอร์ตบหน้าพี่ต้อยห้าครั้งออสการ์รู้สึกจั่งใดออสการ์คิดว่าสมควรบ่
สมควรจะตบหน้าอาเมอร์สิบครั้ง
เป็นหยัง
เพราะว่าอาเมอร์เขาต้องโดนซ้ำเติม
อืม
จากการที่มีคน
อืม
เพราะว่าอาเมอร์ตบคนที่อายุเยอะกว่า
อืม
เอาคนที่อายุเยอะกว่าสมมติว่าถ้าอาเมอร์อายุสี่ขวบอาเมอร์ตบหน้าคนอายุสิบขวบ
อืม อืม
ก็เท่ากับว่าอาเมอร์จะต้องโดนตบหน้าสิบสองครั้ง
โอ้
ก็คือเอาช่วงไว้ที่มันต่างกัน
อืม
หนึ่งสมมุติว่าอาเมอร์ตบหน้าคนห้าขวบก็เท่ากับ
อืม อืม
ว่าบวกไปสองครั้ง
อืมก็คือเว้าง่ายๆซะว่าเราเป็นเด็กน้อยเราบ่ควรตบหน้าผู้ใหญ่เพราะว่ามันบ่ดีแม่นบ่
ใช่ถ้าตบหน้าผู้ใหญ่ หนึ่ง ถ้าสมมุติว่า ถ้าผู้ใหญ่อายุเยอะกว่าอาเมอร์เท่าไหร่สมมุติว่าอายุเยอะกว่า
อืม อืม
สามสิบ เขาอายุสามสิบหก
อืม
ก็เท่ากับว่าต่าง กันประมาณสามสิบปีก็เท่ากับว่า
อืม
และหนึ่งปีเท่ากับสองครั้งก็เท่ากับว่าเราจะต้องตบหน้าอาเมอร์หกสิบครั้ง
อืม อืม โอ้โฮคือตบหลายแท้ คือตบหลายแท้
ใช่
อืม ก็บอกง่ายๆก็คือเฮาเป็นเด็กเป็นน้อยบ่ควรตีผู้ใหญ่ มันไม่ดีแม่นบ่มันบ่ดีเนาะ
ใช่ ไม่ดี ก็คือหารกับอายุ
แล้ว สมมุติสมมุติว่าออสการ์นี่เนาะเห็นน้องดื้อสิแล้วเห็นน้องตีออสการ์อยากสิบอกว่าจั่งใดบอกอาเมอคันบอกได้อยากบอกว่าจั่งใด
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือดึงเขาไว้ก่อน
อืม
ล็อกมือ ล็อกหัว
อืมอืม
ล็อกขา ไม่งั้นเขาจะแต่จะเตะหลังหรือเอาหัวมาชน
อืมเพราะว่าออสการ์คิดว่าการตีคนอื่นใช้ความรุนแรงมันไม่สมควรใช่ไหมลูก
ไม่ ไม่สมควร
อืม ถ้าเป็นออสการ์ออสการ์จะทำยังไงออสการ์จะตีพี่ต้อยบ่
ฮะ ถ้าเป็นพี่ต้อยเหรอ
สมมติคือพูดง่ายๆคือพี่ต้อยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราเนาะแต่แต่น้องอ่ะดื้อใช่ไหมน้องก็เลยแบบพอที่จริงอ่ะน้องพี่ต้อยเขาจะพาน้องไปอาบน้ำใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วน้องก็ตีหน้าพี่ต้อยเนาะแต่ในความรู้สึกออสการ์ออสการ์ก็รู้สึกว่าเออมันไม่สมควรเนาะเราเป็นเด็กในเมื่อพี่เลี้ยงเขาบอกให้ไปอาบน้ำเราก็ไปอาบน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
อืมแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าน้องดื้อออสการ์สมมติว่าอ่ะอย่างมาม่าก็ห้ามไม่ให้ตีน้องไม่ให้ดุน้องเราควรทำไงดีเพราะน้องน่าจะดื้อยิ่งขึ้นนะพี่นุชคิดว่า
ก็จับน้องไว้แล้วก็บอกว่า
อืม
ถ้าอาเมอร์ดื้ออีกเราจะไปบอกหม่าม้าแล้วบอกว่าเราจำเป็นต้องตีน้องขอตีได้ไหม
อืม อืม อือหือ
น่าจะต้องรีบวิ่งฉิวไปเลยบอกว่านี่เรื่องด่วนไม่งั้นเดี๋ยวน้องเขาจะดื้อจนตีพี่ต้อยไปเยอะขึ้นอันนี้
อืม อืมกลายเป็นว่าพี่ต้อยก็จะอยู่กับเราไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ต้อยก็จะหนีหนีหนีเพราะว่าเจ้าอาเมอร์จอมดื้อ
อืม อืมเพราะพี่ต้อยอาจจะดูดูแลน้องเธอไม่ไหวเนาะออสการ์น้องเธอดื้อแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไม่มีใครอยู่กับเราเนาะสรุปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนพี่เลี้ยงมาเรื่อยๆใช่ไหมพอเปลี่ยนปุ๊บถ้าเมื่อตีอีกเขาก็หนีอีกใช่ไหมออสการ์
ใช่ ใช่ทางที่ดีเราควรจะเอาพี่แพรกลับมา
เพราะว่าพี่เพอะไร
โหด
โหดน่ากลัวไหมพี่เพน่ากลัวไหมออสการ์
ไม่น่ากลัวมากแต่นับตั้งแต่บรรดาพี่เลี้ยงที่เจอมาน่าเชื่อว่าพี่แพรเป็นคนที่น่าจะ
ที่ที่ติเอาเอาอาเมอร์ดูดูสุดแล้วใช่ไหม
ดุที่สุด เอาอาเมอร์อยู่
เออแต่พี่นุชเนี่ยกับพี่ต้อยไม่ค่อยดุน้องก็ดุแต่ดุน้อยเนาะเพราะว่ากลัวมาม่าดุใช่ไหมคะแต่พี่แปรเขาไม่กลัวใช่ไหมแพรเขาสายลุยเลยใช่ไหมลูก
ใช่ เลย
อืมก็มื้อนี้ก็เออนุชก็ขอขอบใจออสการ์หลายๆเด้อที่ว่ามาเป็นแขกรับเชิญให้เออนุชยินบ่
โอเค
ขอบใจหลายๆเนาะกะมื้อนี้ก็จบงานถือว่าค่าโตกะมื้อใดเฮาเพ่นเป็นเก่าเดี๋ยวเออนุชสิเลี้ยงเบอร์เกอร์โอเคบ่อ่ะขอบคุณ
โอเคเย้
เอฟ ซี เพิ่นเนี่ยล่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนกด subscribe ทุกคนไม่งั้นถ้าเรารู้ว่าใครไม่กด subscribe
อ่า
เราขอให้เขา
อืม อืม
นั้นเกิดเรื่องนิดเรื่องแบบทุกอย่างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าญาติตายนะไม่ใช่แบบนั้น
โอ้ก็คือทุกคนต้องกดไลค์ให้พี่นุชได้เงินพี่นุชสิได้เอาเงินไปซื้อ
ใช่
เค เอฟ ซี ให้ออสการ์กินแม่นบ่ลูกโอ้อยากแล้วก็คำถามสุดท้ายอยากถามออสการ์ว่าออสการ์ฮักเอยนุชบ่ลูกฮักเอยนุชบ่
ใช่ ครับ รักรัก
ฮักฮักบ่ฮักบ่ฮักข่อยบ่ ฮักบ่ ฮักพี่นุชบ่
ใช่
อยากให้พี่นุชอยู่นานๆบ่
นะ อยาก
อืมพี่นุชก็รักออสการ์นะเข้าใจไหมพี่นุชรักออสการ์แล้วก็ไปกับออสการ์โอเคไหมพี่นุชรักออสการ์
นะครับ ใช่ แล้วพี่นุชมีญาติคนไหนบ้างที่อยู่ประเทศไทยเหรอ
พี่ <laughs> นุชไม่มีเลย
อ่า
ขออยู่กับออสการ์ได้ไหม
ได
โอเคก็ขอขอบคุณ
้
เอฟ ซี ทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกด
กระดิ่
ดู
ง คลิปพี่นุช
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายงำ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 
งำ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